สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritualreading Tarot นะคะ วันนี้เรามาดูกันว่า ข้อความของคุณจะมีอะไรบ้าง ขออนุญาตครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ข้อความของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ คุณได้ไพ่ใบนี้นะคะ หมายเลข30หมายเลข30ก็อาจจะมีผลกับคุณ คุณอาจจะอายุ30วันเกิดวันที่30หรือบ้านเลขที่30หรือทะเบียนรถมี30อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะ แม่หมอก็จะบอกเลขไปอย่างนั้นแหละนะ เผื่อจะไปตรงกับของคุณ พลังงานของคุณจะเข้ามาในนี้ไง คุณได้ไพ่ใบนี้นะ เดี๋ยวค่อยบอกทีเดียว หมายเลข31ต่อกันเลย30 31อีกใบหนึ่งนะคะ หมายเลข1การเริ่มต้นใหม่นะ การให้แสงสว่าง การตื่นรู้ การตระหนักรู้ enlightening ไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณในวันนี้ และก็ message ก็คือว่า คุณจะต้องใช้สติปัญญานะ ภูมิปัญญาที่มีของตัวคุณเนี่ย คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นนักเรียนรู้ คุณเป็นคนเก่ง คุณชอบที่จะเป็นนัก create เป็นผู้สร้าง เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ <coughs> แม่หมอมองว่า เป็นคนที่ให้แสงสว่าง <coughs> ขออภัยค่ะ เป็นคนที่ให้แสงสว่างกับผู้อื่นได้อะ แต่ว่าตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บนะ วันนี้อัดหลายคลิป แต่ว่าตอนนี้แม่หมอเห็นถึงว่าคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อย คุณอาจจะรู้สึกว่าร่างกายอะไม่ไปด้วยกับใจเลย ร่างกายไม่ไปด้วยกับโอ้โหในหัวเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องพักบ้าง คุณจะต้องพักบ้าง เพื่อให้ได้สร้างกำลังในการที่จะขับเคลื่อน สติปัญญาขับเคลื่อนร่างกายให้ไปอยู่ในจุดที่ดีที่สุด วันหนึ่งอะคุณจะเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพราะอะไร เรื่องที่คุณเจออยู่ คุณจะเข้าใจด้วยสติปัญญาของคุณเนี่ยแหละ ด้วยการเรียนรู้ของคุณเนี่ยแหละ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ที่ผ่านมาไม่ว่ามันจะคืออะไร มันจะเป็นยังไง เราจะเจออะไรมาเยอะแยะมากมายขนาดไหน คุณจะต้องใช้สติปัญญาและภูมิปัญญาของคุณ ในการตื่นรู้ให้ได้กับเรื่องที่เจอ สภาวะการตื่นรู้ค่อนข้างที่จะสูงมากๆ คุณน่าจะเข้าใจกับเหตุการณ์ที่คุณเจออยู่ได้แน่นอน ถ้าคุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ในช่วงนี้ คุณจะเข้าใจและคุณจะได้คำตอบจากสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ จากสิ่งที่คุณกำลังมีปัญหาอยู่ คุณจะผ่านมันไปได้ นี่คือข้อความที่อยากส่งถึงคุณในวันนี้นะคะ คุณจะผ่านมันไปได้แน่นอน แล้วผ่านมันไปแบบสดใสแบบ คุณจะได้ตื่นรู้แน่นอนคำว่าตื่นรู้การตระหนักรู้การเข้าใจแม่หมอมองเห็นพลังงานแบบนั้นนะคะ ก็วันนี้ข้อความก็มีประมาณนี้นะคะ เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์บอกหน่อย ทักทายแม่หมอก็ได้เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ